ท่านด้วยนะวันนี้เราจะมาเล่นเกมต่อจาก วันไหนก็ไม่รู้อะ นานเลยมาเล่นต่อกัน ลืม โอเควันนี้เพื่อนผมไม่ได้มาเล่นด้วยนะเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ มันผมบอกให้มันตามผมมานะเนี่ยมันเสียงดังไม่ได้เพราะว่า แม่นอนอยู่ <laughs> เสียงดังไม่ได้ นะโอ้เสียงเบา โดอะไรไว้ อะไรวะ คือ เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นอะไรทั้งนั้นฮะ โอ้คือ คือ คือ คือโอ้ ตายแล้ว อืม เสียงอาจจะเบานิดนึงเพราะว่าห้ามเสียงดังไม่ได้ อืม คือ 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 เรียบร้อยผ่านแล้ว อืม โอเคอันนี้ก็ง่ายนะอันนี้ง่ายเรามาต่อจาก อีกเรื่องมันใหม่แล้ว อันนี้เล่นไม่นาน เพราะว่าไม่อยากเล่นนาน ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ อ่ามาแล้ว ผมจะต้องถึงแดน เอา ฮึบฮึบ เอาเดินได้ จะผ่านโอเค โอเคเรียบร้อยนะก็ผ่านแล้วนะ เราก็จะเล่นถึงกัน เจ็ดสิบ เพราะว่าไม่อยากเล่นนานนะคะเราจะพยายามผ่านให้ได้ แล้วก็จะพยายามโอ้ยมันเป็นอะไร โอ้
และเราต้องตรวจตรงไหนเราลืม
ตัดมาที่ด่านสิบเจ็ดเพราะผมว่าน้ำคลิปมันน่าจะยาวก็เลยตัดมา
ก็เพราะเราสามารถยกช็อกโกแลตได้เป็นแท่งๆเลย
ตรงนี้ นะฮะ เออผมก็เลยตัดมานะฮะ โอ้ ด่านนี้ยากนะผมว่า เพราะว่ามันล่องหน โอ้ ผมคิดว่า คลิปมันน่าจะยาวก็เลยตัดมาถ้าคลิปสั้นก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่อยากตั้งใจให้มันเป็นคลิปสั้น นะแต่ผมก็กลัวมันแบบ ไอ้นั่นนะฮะ กลัวคลิปมันยาวแล้วกลัวพื้นที่จะไม่พอก็เลยตัด มานะ มาเกิดตรงนี้ใหม่ จึบ จึบ โอ้ยตกอีกแล้วมันตกไปบ่อยจัง ปึ๊บ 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 อ่ะอ่ะอ่ะ อุ้ยเกือบตก โอ้ยตกอีกแล้ว
ก็งบ ตอบ
แต่ไปที่ด่านหกสิบเก้าใกล้จะ จบคลิปแล้วเอ้าตายทำไมวะ เฮ้ย กระโดด ทำไมมันกระโดด
ดิวเราบอกให้แบบเนี้ยมีห้าพันช่อง
เนี่ยแค่นี้ก็ได้ก็จบอย่าลืมกดไลค์กันนะเท่านี้บ๊ายบาย
ห้าพันช่อง